สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AUTO LIFT TECH นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับงานติดตั้งจอ Android นะครับขนาด 7 นิ้วในรถ Lamborghini นะครับคันนี้เป็น Lamborghini Gallardo นะครับผมลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งเป็นจอ Android นะครับขนาด 7 นิ้วนะครับ Built-in สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้งานเป็นระบบ Android ได้ทุกอย่างนะครับครบถ้วนนะครับผมไม่ว่าจะเล่น YouTube นะฮะ Google Map นะครับก็มีนะครับตัวนี้ Netflix ก็มีนะครับหรือว่าจะเล่นหนังผ่าน USB นะครับตัวนี้ก็รองรับนะครับผมสามารถใช้งานได้แบบครบทุกฟังก์ชันนะครับและยังสามารถใช้งานพร้อมกัน 2 หน้าจอได้นะครับผม เดี๋ยวสาธิตดูนะครับ นี่อันนี้คือวิธีการแบ่ง 2 หน้าจอนะครับของจอ Android ตัวนี้นะครับจอเป็นขนาด 7 นิ้วสามารถดู YouTube และก็ดู Google Map ไปในตัวได้เลยนะครับตัวนี้เชื่อมต่อระบบผ่านระบบ Hotspot มือถือนะครับใช้โทรศัพท์แชร์อินเทอร์เน็ตไปที่จอนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวลองเปิดเพลงให้ดู นี่นะครับเป็น touch screen full touch screen นะครับจอเป็น IPS นะครับผมตัวนี้และยังสามารถใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้นะฮะครบทุกฟังก์ชันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาที่แฟนเพจ AUTO LIFT TECH ได้เลยนะครับสำหรับจอตัวนี้นะครับผมราคาไม่แพงแน่นอนนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ